อ่ะสวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม ARK มือถือหรือ ARK Mobile กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวพี่จะพยายามจับเจ้า stego ให้ได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวเราก็เอาของที่ฝากไว้ก่อนมีอะไรไหม นี่ อ่านเจ้า stego แล้วก็ที่นอนนะครับพร้อมแล้ว ที่เหลือก็ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ เอาเบอร์รี่ เหลืองแล้วกัน ไว้กินตอนหิวตอนนอนตื่นเนาะ โอเคน่าจะพร้อมแล้วไปล่าเจ้า stego กันดีกว่า ก็ใช้บริการเจ้าด้อนนะบิน สำรวจดู เอา อะไรนั่นอะ โอ้โหเจ้าไททันเลยนะ ตัวใหญ่มาก โอเค เราไม่ทำอะไรมันมันก็ไม่ทำอะไรเรานะครับ แองกิโลเออถ้าเจอก็ดีเนาะ แต่เรายังไม่ได้ผลิตอานเจ้าแองกิโลเลย stego ตัวนี้เลเวลสี่เองนะ อ่า มีตรงไหนอีกไหมเจ้า stego ยังไม่เห็น ข้างหน้าเจ้าสามเขา โอเค อ่าข้างบนมีไหม พาราซอ เลเวลต่ำๆกันทั้งนั้นนะครับอ่ะข้างล่างมี stego เลเวลห้าเองตัวนี้ แล้วตัวนี้ล่ะ เฮ้ยเลเวลยี่สิบเจ็ดโอเคตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ โอเคเราอยู่ตรงเนินพอดีมันขึ้นมาไม่ถึงนะครับตรงนี้ ต้องเนินชันๆนะเดี๋ยวเราก็ตั้งที่นอนกันตรงนี้เลย นั่นเจ้าตัวนั้นอยู่ตรงนั้นอยู่ในสายตาอยู่นะครับเดี๋ยวเราก็ตั้งที่นอนเลยมันจะได้เข้าสู่หิวเนาะ ปูที่นอน แล้วก็กำแพงสามด้าน โอเคแล้วก็หลังคาต่อเหมือนเดิม นะครับ แล้วก็ปูที่นอนได้เลย ไอ้ตั้งที่นอนนี่มัน โอเคได้ละ พาราซอยังอยู่ในสายตาน่าจะ โอเคนอนได้ โอ้โหยังเนี่ยมันยังเข้าไปไม่สุดนะครับมันก็เลยสว่างยังนอนไม่ได้โอเคนอนได้แล้วเข้าสูตรละ ตื่นขึ้นมา ช่วงเย็นแล้วนะ มองเห็น stego อยู่สองตัว ตัวไหนเนี่ย ตัวนี้ใช่ไหม ใช่เลยตัวนี้ โอเค เราก็อยู่ตรงเนินชันๆเลย ตรงนี้มันขึ้นมาไม่ได้นะ ยิงไป ฟับ โดนนะครับ โอเค มาแล้วมันเห็นเราแล้ว ยิงมา อีกตัวยังไม่เห็นนะว่าเรายิงด้วย เราก็ยิงตัวนี้รัวๆ ปั๊บ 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 เฮ้ย จะหนีแล้วใช่ไหม ปั๊บ โอเค เรียบร้อยครับ สลบแล้ว ไป ยัดอาหาร ยัดอาหาร เบอร์รี่ม่วง ปั๊บ เรียบร้อย เข้าสู่หิวนะครับ เบอร์รี่ม่วง น่าจะพออยู่นะ โอเค ที่เหลือก็แค่รอเวลาเนาะ มาที่เกาะเสี้ยวพระจันทร์เนี่ยสบายสบาย เพราะว่าไม่มีตัวดุร้าย เดินแบบชิวๆได้เลย ถ้าเราไม่ไปเผลอเตะตัวกินพืชนะ เราก็ยืนแบบสบายได้เลย กินน้ำหน่อย โอเคเรียบร้อย เบอร์รี่ให้อิ่ม ที่เหลือก็แค่รอเวลาให้เขาตื่นนะครับ สำหรับเจ้า stego โอ้กินค่อนข้างจะเยอะนะเนี่ย เบอร์รี่น่าจะพออยู่ โชคดีอ่ะ มาบินมาแป๊บเดียวก็เจอเลย เลเวลสูงๆ อ่า ระหว่างนี้เราเก็บที่นอนเลยดีกว่า เก็บที่นอนเลยไม่ให้เสียเวลา หรือหลังคา หรือผนัง แล้วก็รื้อผนัง แล้วก็ผนังด้านนี้ โอเค แล้วก็รื้อฐาน เรียบร้อย เป็นไงบ้าง ผลิตใหม่เลย เผื่อไปจับตัวต่อไป ระหว่างรอเวลาเจ้า stego ฟื้นขึ้นมา เกินครึ่งทางแล้วนะ โอเค เบอร์รี่น่าจะพออยู่ เร็วๆเร็วๆโอ้โห อีกสักพักหนึ่งนะ แต่มันเป็นของพี่แน่นอนเจ้า stego ตัวนี้เนาะ เลเวลค่อนข้างจะสูงด้วย สำหรับเจ้า stego นี่ก็เก็บเบอร์รี่ได้ค่อนข้างจะดีนะครับ แล้วก็ทำลายต้นไม้ได้ด้วยก็จะได้พวกไม้ฟางอะไรพวกนี้มาด้วย แล้วก็ตัวไม้มาด้วยเนาะ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ใกล้จะฟื้น โอเค ก็เหลือเกาะนี้ก็น่าจะเหลือ ตัวนี้เลเวลห้าใช่ไหม เกาะนี้ก็น่าจะเหลือแองกิโลตัวเดียวเนาะ ระหว่างนี้ก็เก็บเบอร์รี่ไปเรื่อยเปื่อย รอเขาฟื้นขึ้นมา เจ้าสเตโก อ่าฟื้นแล้วนะครับ โอเคเรียบร้อย มาเป็นของพี่ซะดีๆ เดี๋ยวเราก็เป่าหยุด โอเค เป่าหยุดนะครับ แล้วก็ใส่อานให้เขาเลย อานสเตโก โอเค ใส่เลย แล้วเดี๋ยวก็ขอยัดเบอร์รี่ไปอีกหน่อย ว่ามันกินค่อนข้างจะเร็วนะ เพราะว่าเมื่อกี้มันยังหิวอยู่ แสดงว่ายังยังไม่เต็ม โอเค เราก็ขี่เจ้าสเตโกเลย จุดคบเพลิงหน่อย เดี๋ยวก็ขี่เจ้าสเตโกเนี่ยกลับนี่แหละ แต่เดี๋ยวขอไปเรียกนกให้ติดตามเราด้วย เจ้าดอน เดี๋ยวก็ตามมานะ โอเค ติดตามมา ไป กลับบ้าน นี่เห็นไหม ฟาด ฟาดต้นไม้ก็ทีเดียวร่วงเลย แล้วก็เก็บพวกเบอร์รี่ได้ด้วยนะ พวกพุ่มหญ้า ฟาดสาเบอร์รี่ได้มาเต็มๆเลยนะ เห็นตัวหนังสือวิ่งเนี่ยคือของที่เราได้เลยนะครับ ฟาดสา ต้นไม้บังตา ฟาดสา โอเค ทิศทางการโจมตีเขาจะอยู่ข้างๆลำตัวนะ ไม่ใช่ตรงด้านหน้านะ เนี่ยได้เบอร์รี่มาเพียบเลย ฟาดไม่กี่ครั้งเอง โอเค เราก็เดินไป มันเดินค่อนข้างจะช้านะเนี่ย โอเค stamina ยังพอมีอยู่ เราก็เดินไปจนถึงเจ้าสามเขาที่จอดรออยู่ฝั่งตรงข้ามของเกาะนี้ โอ้ stamina หมดแล้วอ่ะ อืม รอแป๊บหนึ่ง เออ เอาไงดี stamina มันขึ้นค่อนข้างจะช้านะเนี่ย ไป เดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ ฟาดสิ โอเค เก็บเบอร์รี่เพิ่มเติม เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราขี่เจ้าด้อนกลับไหม แล้วก็เรียกสเตโกให้ตามมา ต้องเป่าบนตัวสเตโก เจ้าด้อนถึงจะจอดเนาะ โอเค แล้วก็ขี่เจ้าด้อน เจ้าดอนไปจอดไหน อ่ะ โอเค ขี่เจ้าดอนแล้วก็เป่าเรียก stego น่าจะ work กว่า ตามมา ตามมาไหม อ่ะ ตามมาอยู่นะครับ เดินมาคราวนี้ stamina ไม่ต้องเป็นห่วงแล้ว เพราะเขาเดินอัตโนมัติ อ่า ตามมาเรื่อยๆ เยี่ยม โอเค แล้วก็ขี่เจ้าดอนไป เยี่ยมเลย ได้ stego มาครอบครองแล้ว ตัวค่อนข้างจะดังนะครับ stego ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงเนาะ ด้วยเอกลักษณ์อะไรของเขาเนี่ยแหละ ยังเดินตามมาอยู่ สำหรับเกาะนี้ก็จะเหลือเจ้าแองกิโลกับเจ้าบอนโต้นะ ที่จะมาจับ แต่สำหรับอานเจ้าแองกิโลเนี่ยพี่ยังไม่ผลิตเลย แต่จริงๆเลเวลขนาดนี้สามารถผลิตได้แล้วนะ เอาเดินมาเร็วๆเจ้า stego จอด น่าจะเดินมาถึงแล้วนะครับ เจ้า stego เดินมาใกล้ๆ เจ้าสามเขาแล้วนะ ไทรเซราทอป เป่าหยุด โอเค เดี๋ยวเราก็ขี่เขาเลย ไป ไปขี่ไปที่โล่งๆ จะได้รีวิว ความสวยงามแล้วก็ทำรูปหน้าปกด้วยเนาะโอเคเรียบร้อยนะครับ สำหรับการจับเจ้า stego นะ ตัวค่อนข้างจะใหญ่ เป็นไดโนเสาร์ใหญ่ระดับกลางเนาะ สำหรับตัวเขาก็สามารถที่จะเก็บเบอร์รี่ ฟาร์มเบอร์รี่ ฟาร์มไม้ ฟาร์มอะไร ฟาร์มฟางได้นะครับ เขาก็จะใช้หางในการโจมตีนะ ส่วนใหญ่ก็จะทายไปทางด้านข้างนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ